พี่ชีก็ต้องปรับเสียงอยู่พี่บอยพี่ชายใหญ่มวยป่ะพี่ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นดิ
เดี๋ยวพี่ตบเองไหม
เฮ้ยทำไมพี่เอาโค้ดมาวะ
งง
ไอ้อย่านะอย่านะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะไอ้เอิร์ธเนี่ยไอ้แฟบเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
มันบอกอะไรอ่ะ อ่อนไปเอิร์ธอ่ะเป่าหนึ่งตัวตัวนี้กากสุด
เฮ้ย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 เป่าเป่าไหวเปล่า
อะไรปัญญาอ่อน ใครบอก
อย่าแอะช่วยไอ้เอิร์ธไอ้แฟบ
ไหวเปล่า
หลอน
ไม่
เป่า
แล้วเพื่อน
มึงอย่ามามึน
กด
เฮ้ยทำไมหน่วงวะ
โอ้โกดมันเล่นไงวะเหี้ย
เฮ้ย
กดเล่นง่ายน้อง
พี่ชี้อยู่ในมวยว่ะเดี๋ยวไปต่อยพี่ชี้แป๊บ
เขาเล่นกับกูอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปต่อยพี่ชี้แป๊บ อะไร ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
ไอเทนขอ spin หน่อย ไอเทนขอ spin หน่อยน้อง
เอากี่สปินพี่ชาย
ซื้อต่อ spin ละบาทเอามา
ได้หมดสปินละบาทจะน้อง
พี่จ๋าซื้อสปินละ10ใช่ไหมวะ
ไม่พี่
สปินละ10
ผมขายให้50สปิน20 บาทหรือเปล่า
โคตรมั่วเลยไอ้เทนอะ
มีไม่ถึง 10 กว่าบาท
ไอ้เป่าไหวเปล่า
20 บาท อ่ะมี10 บาทผม ให้20สปิน26 สปินเอาไหม
ไหวเปล่าน้องไหวเปล่า
เอามาเอามา เข้ามาเลย
ไหนเบอร์พี่ชี้
เอาเบอร์มา
แล้วนึงนะส่งเบอร์ก่อนส่งเบอร์ให้วัวก่อน
One eternity later.
ไม่ได้ม่วงเลยน้อง
หมดยาสปินอ่ะ
ได้วูบแบบวูบดีไหมวะมาลองหน่อย
ดีพี่
ไปดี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 
ดีอยู่
สุ่มมาพี่ถ้าเครือเดี๋ยวผม เขียนมาเป็นสปินที่โชคดีอ่ะ
โดน
มันมีโอกาสได้ทองมีโอกาสได้ทอง20%ได้ม่วง80%อ่ะ
ได้ bullet ป่ะได้ปืน
เอ้ย bullet ดีพี่เก็บไว้เก็บไว้ bullet ใช้เลย มา
โอ้ยอย่าไป
พี่ไม่มีสอง
เล่นมาเล่น
เชื่อเทนบอสไอเทนพูดมั่วงั้นแหละไอเทน
ลองต่อยกัน
โอ้ยโดนวิชีเล่นไอ้เหี้ย
เปาไม่ตึงว่ะ มา
เรื่องมันเป็นโคตรเยอะ
ไอเทนไม่ได้ดิไอเทน
ทำไงถึงเลือดแม่งเด้งวะไอ้เหี้ย
พูดเยอะว่ะ
มันจะมีหลอดแบบแดงแดงอ่อนๆถ้ามันยังไม่หายมันต้องกลางโลก
มานี่ดิไอเทนลงมานี่ดิ
บอกไงว่าห้ามเปิดติดตอนที่เลือดจะหมด
เฮ้ยมีคนมาท้าพี่ป่ะมาดิ เอามาดิ
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นพี่จ่าเดินมา หรือแค่คล้าย
หมาป่าป้ามึงเนี่ย โอ้ย
ๆไม่รู้ กูก็ไม่รู้ มูอายเล่นกับกูเปล่า
โอ้ยโมไอตึงนะเว้ยแต่มันโดนกูตบ
มูอายเหี้ย มูอายพูดร้ายแรง
พี่บอสพี่ว่าอันตีผมสวยวะพี่ อยากรู้ป่าวว่ามันสวยหรือเปล่า
ไม่อยากรู้น้องจบเลยนะมึง
พี่บอสไม่อยากรู้ พี่บอสไม่อยากรู้ว่าตีสวยเปล่า
อ้าวเหี้ยกูต่อยกับโมไอไอ้สัตว์
มวยคืออะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ยโมไอโคตรตึง
เอ็งเล่นหมัดอะไรนะไอเทน
มาโค้ด
โค้ดเหรอวะ
อืม
ทำไมโค้ดเอ็งเป็นสีแดงวะ
แม่งตบกู
แดงอะไรสีทอง
เออ โค้ดมันสีม่วงไม่ใช่เหรอ
เอออันนั้นมันนั้นฮิตแมน โอ้ยมันสีทองเวลาต่อยอ่ะ
ใช่
ไม่เวลา
เฮ้ยโดนอ่านเกมออกว่ะ โอ้โห
สีแดงนั่นไอ
อ๋อโค้ด ระดับมันนะไอ้โค้ดมันระดับทองมีระดับดีเจนโค้ดมันระดับดีเจนรู้ไหม
ไม่ใช่ไอ้โค้ดอะเวลาอันติอะอันติอะ
อันนั้นมันฮิตแมนพี่สีม่วง
เหี้ยโมไอโคตรตึงไอ้เหี้ยโมไอตึงกว่าพิชิอีกไอ้สัตว์
ดีครับ แต่มึงไอโดนกูตบ ไอ้เหี้ยกูขอสุ่มกูขอสุ่มพี่ได้สุ่มไหมพี่บอสพี่ได้สุ่มไหมพี่บอส
หลบได้ไงวะ
ไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้สุ่ม พี่ได้ปะ ไม่ได้ปะผมก็ไม่ได้เหมือนกันพี่ เอ้ยกูขอเจอไอ้นี่เด็กเห็นบอกพิมพ์ใครบอกจอกจอกจอกวะ ไอ้สัตว์ที่หนึ่งป่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ที่หนึ่งป่ะวะไอ้ที่หนึ่งป่ะวะพี่คนเนี้ย ท็อปหนึ่งวะ
ดูไม่ใช่
แต่มันตึงไว้เช่นเนี่ยหมัดลูกหมัดทอง
200 วินเองน้อง
เฮ้ย ถ้ากูแพ้กูเสียหน้าวะพี่
เสียหน้าดิ
อ่าได้ซูมันขึ้นแล้วไอ้สัตว์ซูมันขึ้น พี่บอสบอกงี้ผมก็ขึ้นดิพี่
มึงจะขึ้นไปไหนอะ
ขึ้นไปบนตึก
กระโดดตึกไอ้เหี้ย พี่บอสห้ามไม่เทนเร็วไอเทนจะกระโดดตึก
ปัญญาอ่อนไอ้ควายกูจะไปหามึงอ่ะไอ้ควายตึง
พี่ผัก พี่ผักไม่ได้
นั่นแน่ อุ้ย อะไรวะ มันหลบได้ไงวะ
โอ้ยโคตรตึงโอ้ยโมไอโมไอร้ายแรง
เฟซ
แตก
สุ่มแม่งเลย อะไรนะ คิม คิคิโมระคิโมระ
พี่ต่อยกับใครอยู่วะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งต่อยกูหมัดเดียวกูล้มเลย
พี่ต่อยกับกี่วินอยู่วะ โอ้โหโดยเทนเล่นทั้งวันเลย455วินนะ
ดูพิมพ์ซูว่าพี่เชี่ยมันจะตื่นแล้ว